เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจนี่เอ้ย
พุ่งคนผ่าน
เจนี่เจนี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทน
เฮ้ย
จะเอ
ตึงตึง
อยู่ประตูเด้อวันนี้เด้อ
ตึงตึง ตึงตึง
ทำงานก่อนเด้อ
ตึงตึง
เออเออเค
น่าน่าโอ้ย
โอเควะ เห็นบ่
โอ้ย
พังน้ำประตูเด้อประตูพังประตูพังยังอ่ะเด้อ
ตึงตึง
ตู้เอาร้านมื้อนี้ เออ มา อืมอย่าขี้ข้านเด้อไม่อ้วนเด้อ
ยัง
ไปเวียกสวยงานได้
ไป
เอาเพิ่นบอกในคลิปเลยเฮ้ย
จอยยังกินแล้วก็นอนด้วย
พอฉันว่าเถอะ สวัสดีปะลุงแน่
สบายดี
อ่ะมานี่งานเขานี่นะเรื่องมานี่ทักทักทัก สวัสดีเด้อเบิดขู่ทุกคน
เดี๋ยว เดี๋ยวซีถามอีกแล้ว
อืม มา
ทำไมสาวทอง ต้องช่วยอีก
ช่วยอ่ะ
ว่าเดี๋ยวที่แล้ว ทำไมต้องทำให้แบบเตียงด้วยโตโตตู้
ไป
มาทุบเอา
เอาเลยอันนั้นกระไพ่มาร่นเนาะ
อยู่อยู่ลุ่มพุ่งกับคือสิแตกแหละเบิ่ง
อืม ยันถุงน้ำตู้ยังไหลลง
เป็นยัง
มันแตก
ดีแท้
ใช้กันไกลเข้าไป
จะถีบลงใต้กินนี่ถีบ
ฮะ
กูลองกรอบลงหน่อยดูกินนี่ มามาวันนี้ก็ได้ออเดอร์ชุดใหญ่เลยมื้อนี้
มัน มันแตกแล้วเนาะ รอบ ต้นเดือน
ร้อย ชุด
ก็พายประตูมาอยู่ทำไม
ได้กับไพ่จะ
มา
เราเปิดเพลงให้หลานเราพังบัดนี้เอ้าเอาเข้าไปบัดนี้ <laughs> แล้วแล้วแล้วเอาไปอยู่เลยแล้วเปิดเพลงเดี๋ยวพังเห็นเนาะจ้ะ
เนี่ยว่าสิบนาที
เราลิ้นรับรับรับอยู่
เด้
สวัสดี
น้ำปลาเท่าไหร่
น้ำปลาสิบห้า
สิบห้า
ข้าวเศร้าแปด
เก้าเก้าแปด
น้ำตาลสิบสาม
น้ำตาล
น้ำตาลสิบสาม
มีสิบพัน
มีสิบพัน
ปิ้งนัวเศร้า
เป็นนัวสาว
เกลือหกพัน
เกลือเนาะ เก้าสิบสอง
อืม
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวเข้าไปเมื่อไหร่วันที่เข้าแปดก็
ฮัลโหล
เร็วเหรอ
เอาเห็ดแล้วแล้วก็แล้ว
กันมา
อืมมาดู
อืม
สบายใจ สั่งเพิ่มเราก็ทำต่อ จะให้สั่งเพิ่มอย่างเดียว
สองสามสี่ห้า
<laughs> สั่งเด้เจนนี่เอ้ย เอาแม่ตู้ ตัวตาก็อยู่
อะไรแบบชักแบบชักแบบได้
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สร้างเห็นยังมาได้
เดี๋ยวเห็ดเดือบดังเดือบดังตากลม ล่ออยู่
แทนตา
เอาธรรมดาแล้วคน
แฮะยืมไม่ได้ตา
แทนตา ตามาแนนตานะ
จบมันมันจักเป็นเจ้าของเจ็บเนาะ
มาค่ะ เออ
ยามเจ็บมันจองกล้องก็ นั่งหึง เจ้าคนสลัด เอามีไม่คอยแน่จากลัง
ในถามทุ่ง
ใช้ขนาดเห็นด้วย ครบร้อยแล้ว
สองร้อย
ฮะ
สองร้อยซ่อง
เออสองร้อย
เอาไปแจกนครหลวงเวียงจันทน์
เอามาตรงนั้นแหละ
ไกลบ่จักหมู่
อืม ไม่ไกล
จับเปิดไกลบ่จัก
แล้วแต่แล้ว เด็ดเอง
เดี๋ยวไปไว้มาใหม่แล้วอันนั้นมาใหม่ได้เนาะสูง
เอามาเอามาอีกด้วย เอามีมาใส่ไปส่งกัน
มาแล้ว
เอามาถุงยางแกะออกแล้ว แกะออกแล้วนี่ครับ
ไม่กินน้ำอาจารย์บอกตุกน้ำ
ช่างเด้ กล้องเลย แกะออกแล้วได้
พอดีเลยมันมีร้อยใบแล้วเนี่ย
ใส่บดก่อนฉีกไหม มันแบบพออ่ะ
เอาพื้นมันให้มัน ตัวร้อยใบ
อ่ะ ตัว
สิ้นเดือนแต่พอดีออเดอร์เขาพอดี ด้วยปานี่มันไม่ชื่อซอยเนาะตั้งห้านเฮา ห้านประจันร้อยหนึ่งห้านประเตียงร้อยหนึ่ง
ปลากระป๋อง ปลากระป๋องอันหนึงบ่
แมน หนึ่งสอง สาม ปลา
ปลา
ตัว
ของหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบอกของเรานะ
แม่นเขาหกเจ็ดตั้งปลากระป๋อง
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเออ
แต่ถุงนี่บ่ขาดแล้วเนาะ
นะ
บ่ขาดแล้วถุง
ขาดหมดมือมันมันขาดแล้ว <laughs> แล้วแต่มันแล้วมันจะขาดตอนไหนกูคือกัน ตรงใดก็ขาดคือกันแล้ว
อืม อันนี้ในต้องในทุนประกาศเนาะ
อืม
เจอเราใส่ถุงแดงไงเนาะเราเห็น
แล้วแต่ มันมีถุงแบบนั้นมันก็ใส่แบบนั้น เอากลับมาถุงน้ำใหญ่ไป
ไอ้
ไป
เอ้
รถเอามากินนมกินนมรถ
เอาใช่นั่นนั่นค่ะมาพี่เอ้ย
เอาเด้อดึงด่างมาหานอน
เฮ้ยเอาใช่นั่นนะมาพี่
ป่องเอ้ยป่องเอ้ยให้มันกินอิ่มแล้วก็มันนอน เด้อดึงด่างนะมานอน
เอาใส่เด็กมันน่ะค่ะมาเนาะ
เอาเอาเข่าทั้งหลายบาทนี่
เอาอยู่กับบ้านแล้วแก๊สนั่นน่ะ
ไอ้ว่าไปว่า
บ่เจ้าหันไปเอา
เอา
เฮ้ย
เพื่อเพื่ออ้วนนะ
ไก่
เอาทั้งหลายบาทนี่
จะไก่เนาะ
บ่
บ่บ่บ่ลูกบ่
เป็นคนไปบ่ได้
บ่นั่งก็ได้ข่อยนั่งข่อยลุกยาก
บ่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  บ่บ่ลูกบ่
เอาไปขนม
ก่อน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  เด็กมันต้องไปให้แค่เดียว
เจ้าก็ไปเอาลูกเจ้าให้ไปตู้นะ
บึ้งบึ้งไปบึ้งบึ้งไปอยากกินนมหน้านี่ อ่ะบอกเอาไปดอกเอาดิเอานั่งดิ
แล้ว
เย็บกันเลย หายละหายละเออ
มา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  เออเออเออ
นอนเจนี่
เออเออ
เออ
คือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยดีใจคือกันนั่นแหละ
อะไรของฝากดีใจแหละ
อืม
ดีใจนอนบ่รับคุณละข่อย
อืมราคากับแพงอีกแล้ว
อืม
เสียงหัวเราะเหมือนหมาเลยบอก เหมือนหมานะเหมือนหมาดีดวะ
บ่ บ่เคยบ่เคยใส่ของแพงเนาะ บ่ว่าไผแล้วก็ดีใจคือกันแหละ สิของถูกหรือของแพงก็ดีใจเบิดถ้าได้ของฟรีของฝากเพิ่นของมีน้ำใจเพิ่น เพิ่นบ่ฮักเฮาเพิ่นบ่ได้เอามาให้ได้ แม่นเหรอวะตุ
แม่
เพิ่นบ่ฮักเฮาเพิ่นบ่ได้ให้ได้สิถูกสิแพงก็ได้ มีคนฮักใครก็มีคนสั่งเด้ ในใจก็อยากให้ฮักเบิดนั่นแหละเขาฮักบ่ฮัก
แล้วเฮาอันขอบคุณผู้ซื้อให้เฮานี่ก็เว้าอีกแล้วค่ะ
อัน
ผู้นั้นสำคัญกว่าอีกแล้วค่ะ
สำคัญแล้วเพิ่นยังว่าเขาสำคัญ
เนาะ เอฟ ซี แบบว่าถ้าคนไหนเอาของให้คนนั้นสำคัญว่าถ้าคนไหน เอฟ ซี แบบ ก็อย่างนั้นเนาะ เอฟ ซีไม่ให้เอาของให้ก็เหมือน
สำคัญ
เอฟ ซี ธรรมดา
สำคัญบัดทุกคนนั่นแหละ
เนาะ เนาะเนาะ
บ่ข้ามโฆษณาก็สำคัญบัดทุกคน มาเบิ่งก็สำคัญแล้ว
เนาะ นั่นแหละ
บ่ได้ว่าบ่มีบ่ได้ว่าไผดอก สำคัญเบิด
เออ อืม ได้นะ
แต่เบิ่งให้ข่อยนี่เด้อคลิปข่อยก็เด้อจะเอาเงินไปเลี้ยงลูกสามลูกเรียนจบยาดอก
ปล่อยยังปล่อยยังมอยัง
เขียนเขียนได้อ่านออกก็ยาดอกบ่ต้องเงิน เรียนเป็นเจ้าเป็นนายดอก คอยเบิ่งคลิปให้เด้อ พอเลี้ยงลูกไง เลี้ยง เลี้ยงลูกผู้เดียวอยู่ บ่บ่ลีซอยข่อยได้มื้อนี้แสนนะ
ว่า ได้ค่าย่างนะค่าแกงไม่บ่
ถ้าแกงไม่กินเลย
อีซื้ออีซื้อน้ำมันแล้วว่ะ
เออ
ซื้อน้ำมันนั่น ไปอัน
ตู้บ่
ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วว่ะเนาะ
ต้องใจให้ประตูอาทิตย์นี้
บ่ข่อยว่าข่อยขี่รถใหญ่ข่อยว่าแล้วแต่เจ้าสิขี่รถหยังก็ขี่ว่ะ บ่จ่ายแล้วเราอ่ะแล้วแต่ข่อยขี่ เออ ไปขายน้ำหมูมันสิน้อยลงไป เบิ่ง
เบิ่งให้มันครบนะ
เข่าเอ้
เขาเออเนาะ
กินนัวใส่บ่ใส่แล้ว
ขาดเผาบ่ได้เด้อได้กินเด้อ
น้ำปลาอันนี้ปลาปองเด้
ใช่แล้ว
มันเทิงอ่ะ
เอายังขาดเข่าอยู่
เออเอาแนวหน้ากลงก่อนกว่า
เอากับมันลืมกันยังวะ
แต่
คนนั้นที่ดราม่าข่อยไม่อยากให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งหลาย
แต่ว่าคนนั้นคนเฮาสำคัญที่สุดเนาะ
ๆสำคัญ บ่อยากเข้า
มีดเกลือนะก็ทอง
นะ
มีดผงเกลือให้
เอาไปซื้อให้เพิ่น
ให้พนักเจ้าบ่
ยังเราจะจะมาเนี่ย
มือมือแดกรถ
ไอ้นี่ยกมานี่
หาง่ายทำดี
ถ้าได้ดึงใช่
ได้ก่อนเดี๋ยว
ก่อนเลย
อะไรอันดราม่าสบายนะไปเบิ่งช่องข่อยเด้ออย่าต้องเบิ่งช่องสบายเบิ่งช่องข่อยพี่
มาแล้วมาก่อนนะเด้อดิ
ดราม่าข่อยพี่ เว้าโลดจากเว้าอย่างกะข่อยบ่ว่าหรอก
เห็นอยู่เราเห็นว่าข่อยเราว่าสิบอนคอมเมนต์ข่อยได้แล้ว
คะแนน คะแนนคะแนนเบิ่งข่อยให้จบเลยอยากเว้าก็เว้าไป ข่อยให้เว้าคะแนนเบิ่งจบเลย เบิ่งบ่จบข่อยก็ฮู้ดอก ต้องเบิ่งดอกสบายนะเบิ่งข่อยพี่ ดราม่าข่อยพี่หาเฮ็ดจะนี่
เออเจนี่ว่ะเออเจนี่ว่ะ โอเคเจนี่ว่ะ มาในน้ำตาล
นะ
น้ำตาล
เอาง่ายไป ง่ายไปข้างใน
มันแตกเนาะ
แล้วบ่ได้มีแนวเว้าบ่บัด
อืม
แล้วแนวเว้าอยู่บ่
อยู่
ฮะ
อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ขอบใจเอื้อยเพิ่นนั่นแหละ
เราเรายังอยู่อันอยู่คุณบ่เดี๋ยวนี้
ยังว่าเด้อข่อยเราบินมาแล้วบ่
เรายัง เรายังอยู่ประเทศนอกอยู่บ่เดี๋ยว
ยังว่าข่อยก็บ่ฮู้นำบ่เตียง โอ้ยยันบินมาแล้วอย่าว่าวันที่เก้าปลายบ่เตียงขึ้นว่า มันก็เก้าห้าวะ
เรามา
เก้าหกเจ็ดเก้าแปดนี่แหละแปดเก้านี่แหละ
เอาตู้
ตากับเข่าเป่านี่จังว่าดูไปเลยเนาะ
คักเนาะเลย
อืม
พอดีเลยนะ
มีงามมาเลย มีเป็นนัวมีเกลือมีอัน
ขาดได้ที่กระจัดเหรอ
น้ำปลาเอาผักแล้วเนาะ
ตังว่าอะไร
ใช้บ่ผักเนาะ
ถ้าว่าแสนปลายสองแสนขึ้นไปน่ะเกือบได้ครบแล้วเนาะ
อืม
ขาดแต่
ได้อีก
ขาดปลาแดก แล้วก็พริกกระเทียม น้ำน้ำมันเนาะ
อันนี้จะปันใดเด้
เพราะว่าพืชมันถ้าว่าราคาแสนแสนสองแสน
เอามาถุงเนาะ เกิดมาเขายังบ่เคยได้เลย แบบนี้นะ
อืมบ่
เอาแบบเพิ่นมาแจกให้ตามบ้านจักเคยบ่จ้ะ
แต่ประกาศลงยั่วอันยั่วให้คนลงไปอยู่ที่ในวัดก็บ่
ข่อยบ่เคยได้จักเทื่อ
ทางเมืองเพิ่นมาแจกนั่นแจกนี่บ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แกเพิ่นมาขายเลย
อืม
ได้ยินชื่อหาแต่ว่าพอลงไปแล้วบ่เคย
อันตัวเพิ่นเอามาแจกก็มีอยู่ขนมมันเพิ่นดำห่อแล้วแต่เพิ่นให้ชื่อมัน
บ่เคยเจอจักเทื่อ
โอ้ยเมื่อยเลย เออ นอนเติม เบียกบ่ได้
ก็นอนแหละเราเจ้าสิว่าเฮานางบ่
อืม สองสามสี่ ตัวขาดด้วยนะคือมันมัดจุกบ่
ฮะ
ครบอยู่บ่คือมัดจุกบ่
มัดจุกว่ากระสอบมันนั่นซื้อ ครบบ่ครบกับปลากระป๋องไว้ก็ได้เนี่ย มันแตกแล้วเพิ่นก็มัด เบิ่งดูด้วย ฮะ ฮะ
เบิ่งดู
เบิ่งยัง
เบิ่งมาแล้ว
หาอยู่
หายัง
หาเขา
ไปยังคือหาข้าว
ได้หลายอยากได้หลาย
เขาก็หายแท้
คือซื้อมาครบแล้ว
ครบแล้ว
ก็เฮียบ่
อืมหาเฮีย
อ้าวเฮียไปใช้แบบนี้ในห้องแอร์นี่แหละ คักแล้วบาทนี้จัดเครื่องเดียวหาหาเครื่อง
เป็นนัวก็คือบ่มีจ้ะ
เออ
ฮะ
เป็นนัวก็เบิด
ยังนัวกันยังขาด
นัวค่ะ
หรือว่ามันเกินนะปะจักเกินหรือว่ามันขาดนี่นะ
เกินปลากระป๋องอ่ะมัน
อย่าให้แต่งหลายนับนั่นแม่ทองมาเก็บเขานะ
ฮะ
บ่ได้นับว่าถุงมันนะ
ไม่นับแล้ว
เอ้า ยันแต่งเกินไปจักอันนี้มันบ่พอจักอย่าง
เมื่อนั้นมันขาดปลากระป๋องซองพู
มันบุเกิน
น่ะ อืมปลากระป๋องซอง
ถ้าปลากระป๋องเบิดนะแม่น
เพราะว่าปลากระป๋องมีด้วยดิ
แต่ก็เรายังบ่มีแล้วฮะ
บอกเขาหาเบิ่งว่าตัวใดไม่ได้ใส่ปลากระป๋องอีกอ้าว ยังยัง
<laughs> คักคักมาลุง จัดเครื่องเนี่ยบัดปลากระป๋องเดือซองปองบัดนี้ปกติปลากระป๋องมันมีร้อยปองเนาะค่ะ
เออก็หาเบิ่งดิ
หาเบิ่งหาเบิ่งก่อนค่ะ คือพอนับไปน้ำตะกี้เก็บไปนะ
เอาสินับยังเนาะเอาเอาปลากระป๋องแล้วเป็นรัก
อร่อยดี
อืม ไปนับอย่างนี้
ขาดปิ้งนัวเข่า
น้ำตาล
เข่าสองถุงไปเลย
หืม
เข่าสองถุงปิ้งนัวสองถุง
โชว์นะทำไมนับเลย
ตอนนั้นแล้ว
อ่า
ลองเบิ่งเชื่อเอาลืมปลากระป๋องก็มี หาเบิ่งได้ไหมของเจ้านะ
แต่เรามั่นใจอยู่เนี่ย
เบิ่งไม่ก็ได้
ไปดูใช้ปานนั่นเนาะ
เงินมาเพลินๆคือประตูอะ แล้วบนเฮียว่าถุงหนึ่ง
เยี่ยมใช้
เด้น้องไม่รู้
บ่ได้อันอันที่ยุบมันทุกก่อน
อืม
ผมเพิ่นจับปรับประเทศด้วยน้ำตาลเท่านั้นนึง
ของเฮาเห็นถุงนึง
มันเกินนะบ่
อืม
ใส่โถนี่
แล้วนี่กัดแล้วอะไรแต่ว่ามันยังขาดอีกถุงหนึ่ง
หาแม่ของไปของเจ้านะ
เบิ่งเบิ่งพอสิหาหาก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่
หาของไปของมันเข้ากันเนาะ
ใช่เจอใช่
เอออยู่นี่แล้ว น้ำตาลจองทง
ใช่
เอา
เข้าเลยค่ะ
ใส่คนน่ะ
เจ็ดเก้าสิบ
เอามาเก็บนี่
สอง สาม สี่
เอาเรือเขาอ่ะ
เจ็ดเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ไป น้ำตาลเจอของมึงเข่าเข่าเรียกมันเจอของมัน
เจอ เจอคุณตู้แล้ว
ของกูเจอน้ำตาลกับของมึง อ่ะยังเหลือของมีตู้อันนี้แล้วยังไม่ได้ทอดเด้อ
ตู้ก็บอกไหม
เบิ่งดูกินเบิ่ง
แต่ละอย่างละอย่าง
อ่ะเอาไป
ถุงได้ใช้บริษัทปลากระป๋องอ่ะ
ใส่
เอ้ามันยังขาดสองปองถุงหนึงกับปองหนึง
เบิ่งค่ะ
เอาของเธอเบิ่งนะว่า
นับไปเวียด้วยน้ำมูกเพราะนั่นนะหาสิบเลย
ไปเบิ่งแล้ว
คือหาสิบแล้วเหรอ
หาสิบ
หาสิบจุ่มนะ
เอาไปกินอีกสองถุง
เอาไปเลย
สิบสอง
เออนับไปด้วย
ยังปองนึงนะพูดถึงนะเพราะว่าอันนี้มันชุดมันจะหาเลย
เออได้แล้วใส่ถุงนั่นน่ะ
เอาอันนี้เอาหาเข่า หาเข่าเขาไป
มันพี่
นัวบ่ตุ
ฮะ
ก็เป็นนัวบ่
อ่า
เออ
เป็นนัวน้ำตาล คือหมูมันแน่นะหาได้แต่เกลือวะ
ใครก็ได้แต่ออกน้ำตาลเนาะ
น้ำตาลออกเลยมีแล้วค่ะวันนี้ยังเป็นนัวกับเขา
เขา ไป
เฮ้ยปลากระป๋องเจอแล้วเงินจะที่บ้าน ได้เงินเจอแล้ว เออแล้วตอนนี้ขาดปลากระป๋อง
เรือเข่า
เออเดี๋ยวเขาก็ปิ้งนัว
ไปหาเบิ่ง หาเบิ่ง
คือคือเป็นนัวให้
ยังเหรอเอ้ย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 เดี๋ยวรอ อาจารย์หมออาจารย์หมอ อันนี้ห้องก็บอกไปแชทอยู่ได้อันนี้ว่าลูกบอ มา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 โอ้ยเงาก็จะงอกจะงอกกันง่าย เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เก็บมาใช้แล้วนะถือว่าหาทาง
เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน
เออมาอะไรมาครบเลยมันเป็นนั่นนั่นเนาะ
เอามันกบกับตัวนี้ดิเดี๋ยวมันมันอยู่ห่างจามันได้
อย่านี่เลย
มันกบกับถุงนี่เลยได้เอามาใส่ตัวนี้เอาเข่ามาใส่ในเรื่องเลยกับเป็นนัว
ในเรื่องแต่ว่าว่าเขากับเป็นนัวมันจะครบร้อยถุงแม่นบ่
อืม
หา
จมอีกมันกับ
เกินแหละ
เกินเลยเนาะ
เออยาได้จะทานแล้ว
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่
จะไปหาได้แต่เนาะหาบ้างเว้ย
หาเบิ่ง โอ้โห ใช้โทรศัพท์แม่
ก็เขาโลนึงก็เป็นนัวได้บ่
นั่งเลย นั่งเลยตึ๊บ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 
อืม โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็หายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กองปานภูเขาเลยเนาะป้ากอง บักไงนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะร้อยสุดพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งในกล้องอาจจะคือว่าหน่อยๆเบิ่งตัวจริงป้าพอดีเจเฮือนหนึ่งเลย เมื่อกี้นี่มันบ่แม่นว่า มันอันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าใส่เข่าเกินเนาะ ที่จริงเนี่ยมันครบฮอตร้อยเลยแต่ว่า ทางเฮาน่ะพากันหายมันบางถุงน่ะลืมใส่ อ่าน้ำตาลบางถุงลืมใส่เกลือบางถุงลืมใส่ปลากระป๋องเนาะเพราะว่าเฮาแนะมาถึกแล้วหั่นนะมันสิเกินไปบ่ได้เนาะ แล้ววันที่เรียบร้อยบาทนี่ว้าพวกน้องเจนี่ก็นอนเลยทางแม่ตู้ก็ไม่อ้วนกับไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะไปรับร้านได้กับไปรับน้องสถิตมาพอดีเลยเฮ้ยเห็นตำรวจเพิ่นแบบนั้นเนาะ น้องบิวดี้ โอ้ กองไงพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ดีใจหลายวันนี้ก็ข่อยก็ได้ยิ้ม หน้าบานปานกระโหลงเลย <laughs> ไพ่สิบุยิ้มเนาะพ่อแม่พี่น้องไพ่สิได้แบบว่าอ่าซื้อน้ำเฮาง่ายๆเนาะแบบจัดใหญ่จัดโตแบบอลังการงานสร้างเลยเนาะ แบบว่าเฮิงๆจังสิมีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็ ต้องดีใจเป็นธรรมดาเนาะกับ เอฟ ซี เพิ่น ผากเครื่องประคองมาให้เฮาก็ต้องดีใจเนาะว่าสิบ่ดีใจเฮาดีใจอยู่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจกับเฮาเนาะที่เพิ่น จากคนที่แบบบ่รู้จักกันเลยแค่รู้จักแค่ในโทรศัพท์หรือว่าเบิ่งในคลิปเฮาเนาะก็เห็นแบบเพิ่นผากเครื่องผากของมาให้เฮาก็ดีใจเนาะคือเพิ่นซี่แหละเพิ่นซื้อเครื่องในห้างเฮาก็ดีมุกดีใจเป็นธรรมดาเนาะต้องยิ้มออกปานหน้าปานจานดาวเทียมอยู่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยสิบ่ยิ้มเนาะเฮาดีใจเด้ซะถ้าถ้าทุกข์ใจเฮาก็เฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าเศร้าเนาะที่เฮาน่ะอันดีใจเฮาก็ต้องเฮ็ดหน้าหวาน มาแล้วน้องบิวดี้มาแล้ว มาจัดการไม่อ้วนหาถุง ปลากระป๋องบ่เห็นนี่แท้ๆเพิ่นอยู่เทิงชุดเลย ถุงน้ำตาลถุงที่ขาดน้ำตาลกับถุงขาดปลากระป๋องขาดเกลือแม่อ้วน มานี่เลย ให้ลูกสาวไปนอนบ่
เอ้ยยังคิดว่าได้อยู่บ่
ว้ายบ่ได้ฉันตามหดแข้งเจ้าหั่นมันอยู่เทิงชุดเลย
ไม่ใช่ ตั้งใจ
เทิงตามนี่แหละเคยเก็บใส่ไว้แบบครบแล้ว มันจะเกิน
เอาให้บอกว่ามันเกิน
เกินแล้วจะไปหาเก็บของเก็บน้ำมาใส่อีกว้ายใช่ลูกสาว
บ้า ข่อยบ่ได้บอกว่ามันเกินข่อยบอกว่ามีถุงใดถุงหนึ่งที่บ่ได้ใส่
พิกินี่อู้ ปักกันนานกินปากหอมๆยัง หอมๆยังบอกแม่มาโลด
แม่
เดี๋ยวรายงานตัวมาก่อน สบายดีปะรุ่งดูเห็นนะบ่นี่นี่
สบายดี
ในงานโตช่างเครียดหั่นดอก
หอมแท้ไปหอมไป
มันได้ง่ายท้องว่าจะนี่
ใช้นักเรียนนะนักเรียนสบายดีปะรุ่งดู เอ้ยยาบ่แพงน่ะแน่แน่แน่
อ่าน้องมันเป็นยังไงนี่มันได้บิว
โอ้โห
ไปบีบ่แพงเฮ้ย
เสีย
แพง
แพงแพงแพง โอ้ยโอ้ยแขนน้องหักเลยค่ะลูก มานี่มานี่แม่สิบอกนี่มานี่
หยัง
นี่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 เรื่องข่าวดี
หยัง
ไม่มียังอะ
สิบอก มีข่าวดีสิบอก
เนื้อ
ขอบใจก่อน ใจ
ยังนะ
ใจป้าปะนี่ก่อน
ยังนะ
ขอบใจก่อนถ้าจะบอกขอบใจนะหนึ่งสองสาม
ป้าไปนี่วะ
เมนป้า
เข้าใจป้าไปนี่
ที่ซื้อเครื่องซอยน้องมิวดี้
ที่ชื่อเสียงใครมา นั่งอยู่ที่
โอ้ที่ซื้อเครื่องนี้เด้เครื่องหลังเขามีหลายบอกโอ้ ขอบคุณขอบคุณเด้อ เอาไว้ก่อนเอาก่อน ไอ้บ่แพงแหละ ต้องมาไกลเมเด้อ
เขายังนี่แม่
เข้ามันแตกเลยล่ะ
มันจะแตก
เอาเอาน้องไปให้แม่อ้วนมันนี่ไป
เอาน้องใช่
เมื่อไร
เออ
เฮ้ย
น้องยัง
อย่าแต่บริมือ
น้องยัง
เบิ่งแน่หนังน่ะ
ปวดต้นมาเลยถามไปทีดู โอเคฉันเอาให้พี่น้องไอคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อปานี่หลายๆเด้อเนาะที่ฝากอันที่อันแบบจัดเครื่องในมื้อนี้เนาะขอให้ทั้งเอื้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอมกขอบใจเอื้อหลายๆเนาะเฮงๆรวยๆเด้อไปใช้มาไกลขอเดินทางปลอดภัยอายุหมั่นขวัญยืนเนาะสาธุ ไปที่นี่เข้าไปกันเด้อ